มาชม F ยี่สิบสอง Landing แบบ Slow Motion กัน ที่สนามบินสกลนครกันนะครับ เครื่องบินที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นเครื่องบินเกม ถ้าท่านมาดูช่องกัปตันมวลเนี่ย เครื่องบินเกือบทั้งหมดนะครับ จะเป็น เครื่องบินที่มาจากเกมทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ของจริง วันนี้ผมเอา F ยี่สิบสอง Landing โดยทำให้มัน Slow Motion ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันแบบจะๆไปเลยนะครับ ดูสง่างามมาก เครื่องบิน F ยี่สิบสอง เนี่ยใช้ Vector Control ที่ ด้านท้ายเครื่องด้วยนะครับ เวลาเลี้ยว บ๊ายบาย นักบินหล่อเลย แหลมเลย ล้อหน้ายังไม่ลงเลย โอเค สุดยอด